นัวเนียดีกว่าเมื่อกี้ปั๊บพุ่งไปโรงพยาบาลแล้วไม่รู้ไปไหนต่อเลยนัวเนีย
ไปหาไอรีนเปล่า
อันเด็ดแก
อยู่แล้วเดี๋ยวนี้เขา
ความรักมันเรียกร้อง
อืม เฮ้ยอะไรอะรถใครอะ
ฮะ
เปล่าเปล่าพี่ไปอะไรพี่
โอเค อืม ชัดเจนว่าพี่วิ่งผิดโอเค หรือว่าอยู่บนเกาะกันกับตกปลาอะไรอย่างงี้แหละ
เหรอ
มั้ง
ไม่นะ
ไม่หรอ
ไม่หรอกยังไม่ เจ็ดโดเอาว่าพี่พัดขับรถตึงขึ้นเยอะ
กลวยไม่แข็งแล้ว
ผมเอง
อุ้ยเบรกทัน
อุ้ยเหี้ยเอ้ยพี่บินเลยบินเลย
ฮะโดนเหรอ
โดนพี่บินเลยบินเลยเมื่อกี้
เอ้า ภาพพี่ไม่เห็นว่ะ ชิบหายแล้ว
อ๋อเหรอ ถ้าผมบินเลยอะบินเข้าสยามไปแล้ว
ภาพพี่เหมือนไม่โดนว่ะเดี๋ยวนะ
บินเข้าสยามไปแล้วนั่นไงพี่
นี่เหรอ
<laughs> นะซ้ายมือพี่
ใช่เหรอ
น่าอยู่ในนั้นอะ ใช่พี่ ดูก่อนใคร
โทษทีนะฮะเมื่อกี้ชนหรือเปล่าฮะ
ฮะ
ชนป่ะฮะ
ไม่ไม่ ไม่ชน
อ๋อ ไม่ชนเหรอชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ชนฮะหนูชื่อเจสซี่
ชื่ออะไรฮะ เจสซี่
ฮะ
อ้าวอ๋อไม่ใช่เจสซี่
ฮะ
อู้โทษทีโทษทีทักผิดทักหญิงโทษทีนะโทษทีโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับโหลอยมานี่เลยพี่มองไม่เห็นโทษนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ภาพไม่ตรงครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับขอโทษครับขอโทษ
เจสซี่
ฮะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ14
14มีแฟนหรือยังเนี่ย
ฮะ ยังไม่มีเลย
น้องพี่โสด
คนไหนฮะ
โนเนีย
นเนีย
ใช่ครับผมนนท์ในจีจีครับ
สวัสดีฮะพี่นเนีย
สวัสดีครับ
ครับ
นี่มาทำอะไรครับเนี่ยเจสซี่
ดูมาซื้อของ
ซื้อของ
อาหนูจะไปฟาร์มหาเงิน
ไปทำอะไรอ่ะ ฟาร์มอะไรอ่ะเจสซี่
อะไรขุดเหมือง
ความรักไหม
ขุดเหมือง
โทษทีฮะ
ฮัลโหลเจ้าคอสิงโตเนี่ยโนเนียจีบหญิงอยู่ พอดี
อยู่ไหนอยู่ไหนอะอยู่ไหน
สยามเนี่ยเจอเจสซี่เนี่ยโนเนียจีบหญิงอยู่
อะไรอะ ซี่อะไรอะ
สิงโตอยู่ไหนอะ สยามอยู่ไหน
ร้อยเจสซี่ จีบหญิงอยู่คืออะไรคืออะไรคืออะไร
โนเนียจีบเอ้ยไม่ใช่จีบหญิงก็คือคุยกับน้องเจสซี่เขาไม่ได้จีบหญิง
เดี๋ยว
คุยเฉยคุยเฉยคุยเฉย
คุยเฉย
แล้วนี่ไปทำคนเดียวเหรอครับ
ครับ
ให้พี่โนเนียไปด้วยไหม
เดี๋ยวส่งโลไปให้มาสิมาสิมาไหมล่ะ
อ้าวแล้วพี่ไม่ไปทำงานเหรอ
อืมไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะอยู่คนเดียวเหงาๆอะพอดี
อ้าว
เดี๋ยวพี่ชายเขาต้องไปทำงานแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ทำงานในเหรอ
ก็ยังไม่รู้เขาจะทำงานอะไรแต่ว่าไม่เนี่ยพี่ก็พี่โน
อ้าว
อืม
เนียไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
นัวเนียไปไหนดีวะเดี๋ยวตกปลาหรืออะไรดี
หืม
ได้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 หมด
เจสซี่ทำอะไรนะเจสซี่ทำ
หนูจะไปขุดเหมือง
ขุดเหมืองคนเดียวอะสิ
ครับใช่
อันตรายนะตรงนั้นนะเจสซี่
ไม่เป็นไร ก็ออกงานจากเชฟมาแล้วก็ไปทำงานต่อ
อืม
อืมอ๋อเป็นเชฟเหรอ
ใช่ ครับ
อ๋อเจสซี่เป็นเชฟ
อืม
เจสซี่มีเสียง
เป็นแฟนไหม
ตอนโตไหมอ่ะ
อืมตอนโตมีไหมตอนโต
อะ มี
เสียงตอนโตเป็นไงอ่ะสมมติโตแล้วเป็นยังไงอ่ะเจสซี่
ทำไมเหรอ
ถ้าโตแล้วเป็นไงตรงเสียงไง
ฮัลโหลไดีไหมคะ
โอ้โหโอ้โหเจสซี่ พุ่งเลยกูพุ่งเลยกูพุ่งเข้าไปเลยกูพุ่งเข้าไปเลย
เนี่ยใจเย็นเนี่ย
อ๋อครับผมสวัสดีสวัสดีพี่
เฮ้ยตรงนี้มีร้านเกสบอร์ดด้วยเหรอเนี่ยเจสซี่ แล้วนี่อ๋อนี่มาซื้อของอ๋อนี่คือรถ60โล
ใช่ใช่60 โล
อะ
ไม่มีเลยอ่ะเอ้ยหรือ100นี่60เหรอ
อันนี้ 60
60ครับ
โอ้โ
60พี่พาโบ
พี่ชายให้ยืมมา
ห
60พี่อันนี้60
เอ้ยโบว่าคันนี้ก็น่าสนใจนะ
ดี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 อยู่แล้วพี่พาโบอันนี้ดีอยู่
อืม เจสซี่โกไหมอ่ะ โกโปไหม
ฮะไม่ได้โก
เขาเล่นเฉยๆแบบเนี้ย
พี่โกเหรอ
ก็โกบ้างอ่ะ
เอ๊ะพี่สองคนโกเหรอ
อืม โกแล้วเจสซี่ทำไมไม่โกอ่ะ
โกนี่เป้าหมายใช่ไหมเป้าหมายของพี่คือเราตอนโตเลยอ่ะ โทษที เนี่ย
14อืม
อายุ
อุ้ยแจนสปอร์ตด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ
โอ้โห แล้วทำคนเดียวแล้วเชฟคือทำเข้าเชฟเหรอ ไม่ใช่เดี๋ยวขุดเหมืองไม่ใช่ทำเข้าเชฟสิ
ฮะ หนู ไม่หนูทำงานเชฟออกกะเชฟมาหนูก็ไปฟาร์มต่อ
ไม่เราขุดเหมืองไปทำอะไรอะครับ
หืมเหมือนไปตีตู้
อ่า
อ๋อยังไม่มีตู้เหรอ
หาเงินติดตามไปตีตู้ยังไม่มีเลย
อยากได้อะไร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 
ขาดอะไรขาดอะไรขาดอะไรเดี๋ยวสิ
ขาดเพชร
อยากได้อะไร มาเอากับพี
ขาดอะไรนะขาดอะไรนะ
่
ขาดเพชร
มาเอากับพี
เคฟ่เคฟคืออะไรอ่ะ
เพชรเพชรพี่โบเพชรพี่เพชรพี่ใช่ใช่
เพชร ขาดกี่เม็ดหืม
หนูหาย20 เมตร
ทำไมต้อง20 เมตรมันใช้แค่10ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ10 หรือ20 ไม่รู้อ่ะ
เอามันใช้แค่ 8 เมตร มันใช้แค่8 เมตรเพชรอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ขาดแค่นี้เหรอก็ไปเลยไหมถ้างั้นอืม
อืมไปเอาที่ตู้เลยไหมมาเอากับพี่
อืม นะสักหน่อยหนึ่งนะเปิดตู้ให้น้องมีตู้มันก็ดูโอเค
อืม อืมใช่ก็ดูโอเคโอเคอยู่ใช่พี่โบ
อืม
คนละ4 เม็ดไหมเออดูแบบเออ
ได้ได้พี่โบได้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 พี่โบ
โอเคเนี่ย เก็บรถเลยค่ะอืม
ไอซีฮะ
เดี๋ยวเราเอา
ขอบคุณครับ
รถใหญ่ไปเลยนะอืม
โอ้ยขอบคุณครับพี่โบขอบคุณครับพี่โบขอบคุณครับ
โอเคสิงโตขึ้นรถไปอ่ะได้ปะ อืมสิงโตบอกขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โพเลยนะดูโตบอกขอบคุณครับพี่โพ อืม นี่เก็บเลยนี่
ช่วยเหลือไปพี่ชอบช่วยเหลือคนที่ยังไม่มีตู้น่ะ
เฮ้ยเราช่วยเหลือได้ใช่ไหม
ได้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 นิดหน่อยนิดหน่อยพี่โบ
เนี่ย เออโอเคเนี่ย เอารถใครไปดีอะรถเนี่ยมะ
ได้ได้ได้พี่โบได้ได้พี่ได้
โอเค จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรอืม
อะไรกัน
เลฟดี
จีบสาวอีกแล้วไปดีกว่า
What happened ไปขึ้นเลยเจ๊
พี่โบขึ้นพี่พี่โบขึ้นพี่โบขึ้นพี่
โอเคเนี่ย หลุดเลยชื่อโตแล้ว
ตัวเองขึ้นรถค่ะ
โอเคฮะ อ้าวอย่างนี้เจ๊จะกลับมาก็ต้องมาส่งอะสิเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเรามาส่งก็ได้พี่โบ
โอเคโอเคโอเค
นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราทำให้น้องมีตู้แล้วเราค่อยไปทำอย่างอื่นก็ได้พี่เรา
โอเคได้เดี๋ยวขอโทรบอกสิงโตหน่อยหนึ่งนะ
ได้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 พี่โบได้เลย
โอเค
ผ่าขึ้น
สิงโต
ตาโบ
สิงโตเจอตู้นะ
<laughs> ไม่ได้ชื่อสิงโตชื่อนวเนีย
โต โตเจอตู้โตเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเอาเพชรให้น้องน้องเขาเจอขึ้นตู้นิดนึงอ่ะขาดอีกแค่7-8
อ้าว
เม็ด เดี๋ยว
โอเค
โบ กับเนียจะไปให้น้องคนละ4 เม็ด
โอเคได้เลยได้เลยโบ
เออ อยู่ไหนหรือเราอยู่กับแฟนหรือเปล่าสิงโต
เอา
ฮะหรือไปเจอตู้เอา
พี่
เอา
ไง
พี่ถึงโตเขาโสดหรือเปล่าพี่
เจอได้ได้
ฮะ
อยู่กับลูก
อยู่กับลูกเหรอ
กูอยู่กับลูกกูจะรั่วกูจะรั่วอะไรเลย
อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่จีเหล็กเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไป
สิงโต โอเคโอเคอยู่ตู้นะนี่น้องเจสมาโอ้อายุ 14น้องเขาแบบเขาเป็นเชฟแล้วเขาอยากจะทำตู้ก็เลยเดี๋ยวโบกับเนียจะพาไปเอาเพชรให้น้องเขา
อันนี้ชื่อโบ โบ โบกันเนี่ยอ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
อืม โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะ
โอเค
พี่โตเขาโสดหรือเปล่า
สิงโตอยู่กับลูกเขาแต่ว่าลูกเหมือนว่าลูกทำอะไรอย่างงี้มั้งแต่เขาโสดนะอืม
อ๋อ อ๋อครับ อ่าฮะ
แล้วมีเพื่อนไหมคุณแจ๊สก็คือมีปกติก็เป็นเชฟ นี่คุณแจ๊สคือเพิ่งมาใหม่เหรอเจส
นี่ ครับหนูเพิ่งมาใหม่
มาได้กี่เดือนแล้วถึงเดือนไหม
ครับหนูเพิ่งมาตอนล่าสุดนี้อะที่เขา
โอ
อ๋อแป๊บเดียว้เองไม่นาน
ใช
อ๋อแล้วเป็นเช่ฟเลยเหรอ
ไม่นานไม่นาน
ก็หนูไปเล่นหน้าเชฟทุกวันแล้วทีนี้เขา
อืม
เห็นหนูเป็นเด็กน่ารักเด็กตลกดีเขาก็เลยชวนหนูไปเป็นเชฟ
อ
น่ารักน่ารักน่ารักจริงน่ารักจริงพี่โนเนียยังชอบเลยอะตอนเนี้ยอืม
ื ม อืมเฮ้ยเดี๋ยวนี้เจนนี่น้องยังเด็กอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะอีกแป๊บนึงก็15
อ๋อ ครับผมโทษทีพี่
16ละแป๊บเดียว
ใช่ใช่ใช่พี่มองการไกลพี่ผมมองการไกลอยู่แล้ว
อืม เอ๊ะลงไม่ได้โบติด ไปเจส อืม มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ในตู้เนี่ยเดี๋ยวนะ
Copper นี่ไม่น่าจะเยอะนะพี่ คล้ายๆเหล็กนั่นแหละ
อ๋อ ยากไหมอะใช้อะไรฟาร์ม
ฮะ
ใช้อะไรอะใช้อะไรขุดมัน
อืมอะไรนะ
ทั่วเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใช้อะไร
ต้องไปตรงนู้นไหม
ดีกว่าตรงนู้นดีกว่าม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 าตัวเองมานี่ค่ะ
อืม ตรงไหนตรงเนี้ยนะ
นี่นะคะได้ไม่ต้องทำงานเหนื่อยนะเป็นห่วงนะรู้เปล่ากินข้าวด้วยนะ
ครับ
เก็บมือเอาไว้นะ
ขอบคุณครับ ครับ
ป้าเปิดเลย
เก็บนิ้วเก็บนิ้วซ้ายไว้นะจะสวมแหวนนะนิ้วนางข้างซ้าย
หึ อื
โอ
ม้ ไปเปิดเลยเปิดเลย
ครบแล้วดิก็ครบแล้วดิอย่างนี้ครบแล้วดิขาดอะไรอ่ะ
ครบแล้วเหรอ
อ้าว
อย่าเลิกนะ
ก็แปดแปดไม่ครบหรอ
อะ ใช่
ก็ไม่ถ้าครบแล้วอย่าเลิกนะ
อืม ไม่เอาว่าเดี๋ยวแฟนพวกพี่เขาจะตีหนูเอา
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
ใช่ผ่าขึ้น
อืม หาขึ้นโถอยู่แล้ว เออ
เดี๋ยวไปดูให้ไปดูให้เจ๊ตู้ใช้อะไรเดี๋ยวไปดูให้ไปดูให้
ไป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 ดูตู้ใช้อะไรปะ อืม ต้องขอบคุณในรถที่ชนไปนะเนี่ย
ใช้เพชร10อ๋อเดี๋ยวอีกสองเดี๋ยวผมมาให้
อ๋อโอเค
อีกสอง
อ๋อเพชรสิบ ไหนทำตู้ทำยังไงเนี่ยพี่งงไปหมด ทำตู้ general เอ๊ะ ทำตู้คืออันไหนอะ
ตีกุญแจ ตีกุญแจ
ทำตู้เป็นรูปกุญแจครับ
ครับ
อ๋อขอบคุณครับ อ่า10 10 15โอเค ขอบคุณทั้ง300 คนนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยใครยังไม่กดติดตามฝากกดให้หน่อยนะครับ
โอเคนี่คือมีครบแล้วใช่ไหมครับพี่
ผมเลยอย่างชอบเลยครับ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นคุณอนุวัฒน์
อันนี้นะอันนี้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 นะตัวเอง
อืม อืม
นี่นะอ่ะ
อืม
PKS ครับ
ไปที่
ขอบคุณครับ
กุญแจตู้นะไปที่กุญแจตู้สวัสดีครับ
ครับพอจะมี KK ตนแบ่งขายผมไหมอ่ะ
ไม่มีเลยครับผม
โอ้เกลี้ยงเหมือน
ยังไม่พอใช้เลย
ครับ
กันนะ
ไม่เป็นไรครับ
พีเคสโตนเหรอหนูมี
ใช่ มีเอาเอาเอา
ไม่เราใช้ตีตู้ให้เสร็จก่อนดีกว่า
เราจะติดตู้ก่อนเดี๋ยวเหลือค่อยนี่ไป
อ๋อใช้ก่อนเลยครับใช้ก่อนเลย
ต้องพาหนูไปหาป๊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 าอยู่เหมืองของอยู่กับป๊าป๊า
อ้าว
อ๋อโอเคได้ได้ได้สิได้สิได้สิ
ครับ
ป๋าชื่ออะไรเดี๋ยวบอกก่อนสิ
ฮะ
ป๋าชื่ออะไรเดี๋ยวบอกก่อนสิ
แบบป๊าป๊าฟู
ฟลุกเหรอโอเคโอเค่
ใช
โอเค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 
ฟลุก อืม ป้าฟลุกเป็นเชฟแน่เลย
หรือว่าเอาเขาไปส่งเอาเขาไปส่งเอาเขาไปส่งสยามก่อนไหม
อืมอืมอืม
เรื่องสยามไหม เดี๋ยวพาไปส่งสยามดีกว่าแล้วหนูไปหาป๊าป๊าว่าได้เพชรครบแล้วหนูจะได้ไอ้นี่ไงป๊าได้ดีใจไงเดี๋ยวพวก
อืมอืม อืม ใช่
โอเคครับ
พี่ไป พวกพี่ไปเดี๋ยวเขาจะรู้สึกแปลกๆเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไว้โทรคุยกันเบอร์อะไรนะ
อืม มีเบอร์ขอเบอร์ไว้เนาะ
อ่าไม่เป็นไรป๊าป๊าบอกว่าเราให้มีผู้ใหญ่พาไปเขาไม่ว่า
อ๋อเหรอ
ไม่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 พี่เพิ่งมา
ใช่
ครับ เบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะ
เบอร์อะไรนะวะ
เบอร์เราเบอร์อะไร
เบอร์ 56886
56886
ครับ
อะไรนะคะ
อันนี้เบอร์ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะยังไม่ต้องเมมก็ได้เดี๋ยวไว้ค่อยเมม
เออเราชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
โอเค หนูชื่อเจสซี่
ห้าอะไรวะเมื่อกี้ เจสซี่ เจสซี่เชฟเด็ก
ไม่ถูกว่ะพี่โบเจสซี่ผมเป็นที่รักไปแล้วผมสะกดเจสซี่ไม่ถูก ขาขึ้น ดูงี้น่าเรียนเยอะๆไม่น่าเรียนน้อยเลย
โอเคเมมเพิ่งเสร็จโอ้
เรียนไม่ถูก
พี่เมมว่าเจสซี่เชฟเด็กนะ
โอเคครับ
เออ เมมว่าเจสซี่แฟนเนียก็ได้ฮะ
อะ
เฮ้ย
พี่โบ
เมื่อกี้เบอร์ใครอ่ะ
โอ้
เบอร์
เมื่อกี้เบอร์ยังไม่ต้องเมมเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้
อ๋อยังไม่ต้องเมมก็ได้เอายังไม่ต้องอืม ไว้ก่อนก็ได้
อืม
เดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวหนูคิดว่าเป็นคนอื่นโทรมา
ไม่เป็นไรนะพี่จำได้อยู่แล้วไง
อืมอืมเดี๋ยวไว้เราเจอกันครั้งหน้าค่อยทักกันก็ได้
อืมเพราะอยู่เชฟอยู่แล้วเดี๋ยวไปซื้อข้าวทุกวันอยู่แล้วล่ะ
โอ้
ใช่ซื้อข้าวก็
มัน
หนูอยู่เชฟช่วงบ่ายโมง
เจอใช่ โอ้ย
โอ้บ่ายโมงนี่
ใช
เนีย่มาตลอด
เวลาพี่เนียเข้ามาเลยใช่เวลาพี่เนียเลยเวลาพี่เนียเลย
อืม
ใช่ ขาขึ้น
ใช่เหรอ
ผ่าขึ้น
ใช่
ทีแรกหนูอยู่ช่วงตีหนึ่งแต่หนูย้ายลงมาอยู่บ่ายแล้ว
เอางี้ไม่อยากเหนื่อยไหมเอางี้เจสซี่ไม่อยากเหนื่อยไหม
อืม อืม
มาอยู่บ้านพี่ไหม
บ้านไหน
เนี่ยเดินแรงเหรอเนี่ยเนี่ยเดินแรงนะตอนนี้เนี่ยเดินแรงนะ
อืม บ้านไหนนะพี่มีหลายหลัง
โอ้
เนี่ยเดินแรงมากเลยนะตอนนี้เนี่ย
อาพี่ก็พาหนูไปดูดิ
อุ้ย
เออ
เขินจังเลยอ่ะพี่บงเขินอ่ะ
เฮ้ยมันต้องเขิน เนี่ยเดินแรงนิดนึงนะตอนนี้เนี่ยเดินแรงมากเลยนะ
หรือว่าหรือว่าที่
สวัสดีฮะ
มีผู้สาวอยู่ที่บ้าน
อ้าว
หลายละคน
อ้าว
พี่เลยไม่กล้าพาไปดู
นี่
ไปไปส่งเขาสยามด้วยปะ
<laughs> ปาปาปาเจ็ด ปะแล้วอย่าลืมทำตู้นะ
เออทำตู้นะได้เผ็ดนะ
น้อง
โอเค
ทำตู้นะ
ยังเด็กกันเนี่ย
นะ
โอเคนะ
14 กุกนะ
ครับ
เออ เนี่ยบอกอยู่กับลูกเอ้ยโตบอกอยู่กับลูกเมื่อกี้
ใช่เหรอใช่เหรอพี่โบ
อืมไม่มาแล้วมั้ง
ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปหาเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาพี่สิงโตก็ได้
อืม
โอเคครับ
เจอเสียงตอนโตไปหลง
ไหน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 อีกสักทีได้ไหมขอเสียงตอนโตอีกสักทีได้ไหม เอาเสียงตอนโตอีกสักทีได้ไหม
เอ๊ะอยู่พูดว่าอะไรอ่ะ
อืม อะไรก็ได้อ่ะพูดอะไรก็ได้
พูดว่าอะไรก็ได้เหรอ
ใช่ใช่
ฮัลโหลไดีไหมคะ
อือหือ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
หาขึ้น
โอ้โห ได้ยินครับได้ยินได้ยินเต็มๆเลยครับ แหม เฮ้ออยากทำเสียงเด็กบ้างเลยนะ
เป็นได้เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรเลย อยากจะเด็กบ้าง
โนไม่น่าทันแล้วพี่เอาแต่เด็กไม่น่าทันแล้วพี่ ไม่น่าทันพี่
<laughs> โอ้พี่ก็จะ40แล้วเอ้ย
ดูทรง ปี
ก็
อายุเป็นเพียงตัวเลข
นี้ผม
40กับ14ไง
อืม
อายุเป็นเพียงตัวเลข
เดี๋ยวได้จะได้ไม่ใช่เดี๋ยวได้จะได้เมื่อกี้รถชน <laughs> อืมใช่เป็นตัวเลข แล้วพ่อเราอยู่เชฟด้วยหรือเปล่าเนี่ยคุณฟลุกเนี่ย
พ่อหนูไม่ได้อยู่เชฟ
อยู่ไหนอะอยู่แก๊งเหรอ
พ่อหนูไม่ได้อยู่แก๊งเขาฟาร์มหาเงิน
อืมสายฟ้าเหมือนกันพ่อก็เพิ่งมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่มาพร้อมหนูเลยแล้วก็มีคุณลุงอยู่กับพ่อ
อ๋อ คุณลุงชื่ออะไรอ่ะ
คุณลุงอามิน
อามินเหรอ อื
ใช่
ม ช่วงนี้คนชื่อแปลกๆเยอะนะวันนี้เจอ
ใช่ใช่ใช่
อับอับดุลลอเยะลูฮีอะไรเงี้ยใช่มันมีชื่อนี้
ฮะ
ใช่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 
จริงๆเมื่อกี้กับ
โห
แต่
คาทาอาลีฟอะไรไม่รู้
แต่ ชื่อหนู แต่ชื่อเจสซี่มีอยู่นะ
หึ
นักข่าว
มีใช่ไหมนักข่าวอ่ะ
ใช่นักข่าวใช่
อืม
แต่เอาอย่างนี้ถ้าเจสซี่เหงาโทรหาเราได้นะ
แต่เขายังเมมไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยเขาเมมก็ได้เดี๋ยวไว้
ใช่
อืม
ถ้าเราพบกันอีกครั้งหนึ่งน่าเป็นพรหมลิขิตไว้เดี๋ยวเจอกันตอนนั้นก็ได้ค่ะ
แล้วเปลี่ยนชุดไหมไม่เปลี่ยนใช่ไหมชุดนี้เนาะ
ไอนะ
น้องไม่โกฮะ ก็คือชุดนี้เหรอถ้าจะเจอครั้งห่น้าทรงนี้เหรอ
ใช ใช่แล้ว
อ่า
โอเคไว้เจอกันนะคะ
ไว้เจอกันนะสู้ๆนะเจอบ๊ายบาย
ฮะ บ๊ายบายฮะ
ครับ
ครับ
ต้องพูดคำพูดใหม่นะ
ตอนโตดีมากเลยอะ
อืมอืม
ตอนโตดีดีอะตอนโตดีมากเลย
ใช่ไหมอืม
ท่านอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวหนูเปิดท่านเดี๋ยวเปิดประตูให้ท่าน
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ก็ไปยืนตรงนั้นแล้ว บอกน้องขึ้น stream ครับนี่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 พี่จุ้ย
โบขึ้นพี่พี่โบขึ้นพี่พี่โบขึ้นพี่
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ฮะ
ลองดูไปลอง
ฮะ
อืม ตอนนี้สมองสั่งพี่หลักใหญ่ๆแล้วบอกว่าให้บอกน้องขึ้น stream บอกน้องขึ้น
เฮ้ย
stream อย่างเงี้ยแต่สมองพี่
<laughs> อย่า
บอกว่าเขาไม่ได้ stream แล้วเขาจะขึ้นยังไง
บังคับเขา อย่าบังคับเขาเขาอยากจะเล่นสนุกสนุกก็ได้
เออ อืมใช่ แต่เสียงส่วนมากเสียงก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะ
แต่เสียงดีเสียงดีเสียงดีพี่ดีเลยดีเลยเมื่อกี้แบบ
เวลา ใช่ มีแบบฉึกจงจึกฉักเนี่ยเคยเจอแบบจำเนี้ยพอเนี้ยเสียงแบบโอ้โห
แม่งแบบ
อืมอืม
โอ้โหเมื่อกี้แบบ อ๋อ
อืมว่ายังไงนะคะเนี่ยว่ายังไงฮะอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แล้วเอ้ยเราพี่โตนี่มา
เออใช่รถโต ไหนโตบอกอยู่กับลูก โตสวัสดี
พี่โตดีครับพี่โตดีพี่
ว่าไงโบโดนเนี่ย
มาเดียวพี่โตดีพี่
ไปไหนมาเนี่ย
โอ้โตแม่งเดินเมื่อกี้เนียเดินแรงมากเนียเดินจะเล่นเด็ก
ครับสวัสดีพี่
ไงอ่ะ
14แล้วเนี
ใช่เหรอ
ยแบบพาขึ้นพูดอยู่ก็พาขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่เหรอพูดยังไงไหนไหนไหน
เออ มันโดนแบบ
คือยังไงนะ
ขาขึ้น
เออนี่พาขึ้นดิเออคือพอดีน้องพอโตแล้วมัน พอโตแล้วมัน
มันดีอะโต
โอเคเหรอ
อืมอืม
แล้วดีเลยตอนโตโอ้ย เดี๋ยวบอกโอเคพูดมันดีดี
อืม
ได้
เลย
เบอร์ยัง
ได้แล้ว
แต่ให้เบอร์เขาไม่ได้เพราะชื่อไม่ใช่ไง แม่งเอ้ย
เฮ้ยยืนสยามก็ไม่ได้
กูอยากชอบเลย
น้องเจส
สัตว์ทักกูพี่โต
แล้วเอา
ไงเป็นเชฟเขาเพิ่งมา
แล้วแบบประเด็นคือแบบพาขึ้นแล้วเอาชื่อกูไปใช้
ประเด็นคือพาไปให้เพชรเขาด้วยเมื่อกี้ไปเพชรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะเอ้ย
เพชรมายุ่ง เพชรมายำเพชรมาย่า
พุ่งมาเลย กูพุ่งมาเลยเมื่อกี้กูจะพุ่งเลยเมื่อกี้พอเขาเสียงโตกูจะพุ่งอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
อืม อืม
ใช่เหรอเสียงโตเป็นไงวะ
โอ้โห
โอ้ย
อืม
แต่ damage ไม่แรงเท่าผักแม่งแรงว่ะ
อ่ะเหรอ
นี่เดี๋ยวดู damage ลูกผมว่าตอนโตเป็นไง
จริงเหรอ
ไปเรียกมาเรียกไปเรียกมาเรียกไปเรียกไปเรียกมาเรียกไปเรียกมาเรียกไปเรียกมา
หมูหมู หมู
ก็เนี่ยโตแล้ว
ไหนอันนี้คือเสียงเด็กใช่ไหมอันนี้คือตอนเสียงตอนเด็ก
เสียงโตดิ
อ่ะขอฟังเสียงตอนโตหน่อยสิ
เสียงโตก็เป็นอย่างเงี้ยหนูก็พูดปกติ
<laughs> กูบอกแล้ว
ดูความเปลี่ยนแปลงเลย
เสียง ไม่เสียงโตหนูก็พูดแบบเนี้ยปกติเลยแ
อืม
เสียงโตอ่ะ
ไปไป
ค่เสียงไม่เหมือนเลย
ตอนเสียงโต
เออ
อืม
ไม่สู้ผักไม่ได้สู้ผักไม่ได้ไป
โอ้
แล้วไอรีนนะ
ไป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  ไปไปไป
ใช่ปะเนี่ย ใช่รีนปะไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ไอรินไอริน
ไอรินไอริน
สวัสดีครับ
ไอรีนมีเสียงโตไหมมีเสียงโตไหม
ไอริน เสียงโตดิเสียงโตดิเสียงโตดิ
อะไรคือเสียงโต๊ะ
เอาเสียงแบบอันนี้เราเสียงเด็กอยู่แล้วเอาถ้าเราโตจะเสียงไง
อืม มีอะไรโตได้บ้างหึ
อืมใช่
นกเออสิงโตโทษโทษสิงโตโทษนะ
ไหนเสียงโตเป็นไงเสียงโตเสียงโต
เขาไม่เรียกว่าอุบัติเหตุนะเมื่อกี้รถลอยปุ้งแล้วกลับมาขอโทษสรุปขอโทษผิดคันขอโทษผู้หญิง
อะไรคือเสียงโต๊ะ
ผมลิขิตเสียง
อืม
ผมไม่คิดอ่ะ
โตทำงานเสียงโต
ต้องทำเสียงโต๊ะเหรอ
เออผลลิขิตของคุณเนียนุ่นเขา
คุณเนี่ยไหน
คุณเนีย
ผมยืนอยู่นี่
พี่โตพี่อย่า
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เออ
ติดตลกเดี๋ยวพี่โต
พาขึ้นเมื่อกี้เลยพาขึ้นตลอดเลยเนี่ยพาขึ้น
ผ่าขึ้น
เขาไปเอาไปหาพ่อเขาแล้วเมื่อกี้ก็นิดนึงกลัวว่าพ่อเขาไปอยู่ที่ไหนหรือเปล่าเดี๋ยวซวย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวความแตก
เดี๋ยวความแตก
พ่อคือใครอ่ะ
น้องก็จะขอเมมเบอร์ก็เมมไม่ได้ด้วยบอกว่าจำเบอร์
ก็ไม่กล้าให้เมม
<laughs> ใช่ไม่รู้จะเมมเดี๋ยวมันมั่วไปหมดกูโบไงเมมกูยังไงล่ะโบเนี่ย
อ๋อไม่ได้คือแบบ
ก็พี่เรียกผมเนียแล้วผมก็ใส่พี่ต่อ
พ่อเขาใครอ่ะ
เขาชื่อฟุกอ่ะเขาชื่อพ่อชื่อ
พ่อมาใหม่เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ผ่าขึ้นเลยพี่
เขาอยู่ที่ ขุดอะเหมือง
จริงพี่โตอันนี้จริงพี่
ไปดูซะหน่อยว่า
อ้าว นั่นน่ะ
พี่ผมไม่อยากให้พี่มานั่งไหว้อีกอ่ะผมว่าพี่ไปดีกว่า
พี่มานั่งไหว้คืออะไรวะ
นั่งไรเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ก็เป็นจังครับประดิษฐ์เดี๋ยวพี่
เกินไปนะเกินไป เกินไป
ฮะ
ไม่เกินพี่ผมไปดูย้อนหลังมาผมไปดูสะเก็ดข่าวผมเห็นพี่เป็นอย่างนั้นเลยโอ้พี่นี่เป็นขี้เลยพี่
ฮะ จริงเหรอ ไม่รู้เลยอันนี้ไม่ได้ดูจริงเหรอเนี่ยนี่ไปอย่างนั้นแล้วเหรอ
จริงจริงโอ้โหพี่หนัก
ว่ายังไงแล้วไปทำอะไรมา
ว้ายพ่อบ้านวิถีพ่อบ้านไงวิถีพ่อบ้านไง
อ๋อตอนนี้คือ เล็กเป็นแบบกระจิริดเลย
โอ้ยพี่อย่าเรียกว่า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 เสือจริงๆเรียกว่าแมว
โอ้ คนเคยแก่งอะนะ
เออ
เฮ้ย
ภูเขาอะเนาะวันหนึ่งก็ต้องทลายจริง
ก็เมื่อกี้เบิกรถปั๊บพุ่งปี๊ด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 เข้าโรงพยาบาลปี๊ดปี๊ดปี๊ดมาอยู่นี่ละ โอ
อะไรคือปิ๊ดปิ๊ดพุ่งเหมือ้นน้ำอะปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
แบบพุ่งปุ๊บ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 ปี๊ดปี๊ดไงก็พุ่งมาเร็วมาก
เออชอบ
เออ
เออกูเห็นว่าหมูเป็นแมวเหมือนกูแล้วกันนะได้ป่ะฮะ
อื ม
ฮะ
ๆไม่มีครับน้องเอาจริง
เดดเดดเด
เออเราไม่มีเหี้ย
ด เมื่อกี้พอพูดโทรหาโตบอกว่าโตอยู่กับลูกปั๊บเขาบอกว่าโตเอ้ยเหมือนสิงโตจะโสดนะเขาบอกอย่างเงี้ย
กูไม่อยากพูด
ปกป้องก่อนปกป้องไว้ก่อนผม protect ตัวเองไว้ก่อน
ปกป้องทั้งตัวเองทั้งชื่อทุกอย่างหมดเลย
protect ก่อนเออ protect ไว้ก่อน protect ไว้ก่อน
แต่กูไม่โปรเทคเลยเหี้ยพาขึ้น
เอา สนใจทำไม ขาขึ้น
เออ โอ้ย
โอ้ยพี่นิ่มเลย นิ่มเลยอยู่นี่